มาบุกฟาร์มอีกแล้วจ้า วันนี้มาคัดปลาลงหน้าร้านกันนะคะ ลูกค้า ซึ่งฟาร์มที่เรามาก็เป็นฟาร์มเกรดส่งออกเลย ซึ่งมันหมายถึงว่าสวยจึ้ง ทึ่งแน่นอน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่ใครนะคะ ลูกค้า คือคุณเติร์กนั่นเอง คุณเติร์กซึ่งเป็นเจ้าของร้าน T.House Goldfish นั่นเองนะคะ ถึงกับถกขากางเกงลุยน้ำเพื่อไปคัดปลาเองเลยนะคะ ลูกค้า อาทิตย์นี้ปลาเข้าใหม่ที่ร้านจะมีสิงห์ไฮบริดฮอลันดา ฮอลันดายักษ์ แล้วก็มีริวกินหางยาวนะคะ ลูกค้า ซึ่งรอบนี้พิเศษมากริวกินนะคะ ลูกค้า เป็นตัวใหญ่แบบใหญ่มากนี่แหละค่ะ ที่คุณเติร์กจับอยู่เลยตอนนี้
คัดปลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเลยนะคะลูกค้า
เลือกแล้วเลือกอีก ส่วนตะกร้าข้างหน้านี้นะคะ ลูกค้าเป็นปลาเกรดส่งออกจ้า อันนี้ทางฟาร์มได้จัดส่งออกต่างประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจปลาหน้าร้านนะคะ สามารถสั่งปลาเกรดแบบนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้า ราคาอาจจะต้องมาคุยกันหลังไมค์นะข้างหน้านี้นะคะ
ส่วนตะ
ก็จะเป็นฮอลันดาประมาณ 5 นิ้วครึ่งถึง 6 นิ้วค่ะ ลูกค้า จะเป็นฮอหางสั้นนะ ฮอยักษ์หางสั้น
จริงๆไซส์นี้หายากมากแบบมากๆ
ใครจะแวะมาดูหน้าร้านสามารถมาได้นะ อยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรกทมค่ะลูกค้า ร้านอยู่ริมถนนเลย จุดสังเกตคือมีพี่วินอยู่หน้าร้านนะคะ ลูกค้า หรือใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาหน้าร้านสามารถสั่งออนไลน์ได้แล้วนะ สามารถจะส่งผ่านไลน์แมน บขส. หรือรถตู้ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า